ถ้าคุณเคยรู้สึกว่าอารมณ์บางอย่างไม่ได้เริ่มจากคุณ แต่กลับมาอยู่ในตัวคุณเสมอ ถ้าคุณเคยเศร้า โดยไม่รู้ว่ามันเป็นเรื่องของใคร ถ้าคุณเคยร้องไห้ ทั้งที่ชีวิตคุณไม่ได้มีอะไรพังตรงหน้า ถ้าคุณเคยรู้สึกว่า หัวใจคุณรับคลื่นจากโลกมากเกินไป จนไม่เหลือที่ว่างให้ตัวเองได้หายใจ บางทีคุณอาจไม่ใช่คนที่อ่อนไหวเกินไป คุณอาจเป็นราศีมีน ราศีมีนไม่ได้เกิดมาเพื่อเข้าใจโลกเหมือนกุม มีนเกิดมาเพื่อรู้สึกแทนโลก คุณรับรู้ความรู้สึกของคนอื่น เหมือนมันเป็นของคุณเอง โดยไม่รู้ตัว โดยไม่ตั้งใจ โดยไม่ทันได้ป้องกัน คุณรับความเศร้า ก่อนที่ใครคนนั้นจะรู้ว่าตัวเองเศร้า คุณรับความกลัว ก่อนที่มันจะถูกพูดออกมาเป็นคำพูด คุณรับความเจ็บ จากคนที่ไม่เคยรู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองกำลังทำร้ายใครอยู่ มีนไม่ใช่คนอ่อนไหวหรืออ่อนแอ แต่หัวใจของคุณไม่มีเกราะป้องกัน คุณไม่รู้วิธีปิด ไม่รู้วิธีใจแข็ง ไม่รู้วิธีทำเป็นไม่รู้สึกอะไร ตั้งแต่เด็ก คุณรู้สึกมากกว่าคนอื่น ลึกกว่าคนอื่น และคิดไปไกลกว่าคนอื่น คุณเข้าใจความเจ็บก่อนจะเข้าใจเหตุผล คุณเข้าใจการจากลา ก่อนจะรู้จักคำว่าเสียใจ มีนมักเติบโตมากับประโยคที่ไม่ได้พูดออกมา ไม่เป็นไร เดี๋ยวมันก็ผ่านไป ทั้งที่ความรู้สึกเหล่านั้นมันยังอยู่ ฉันโอเค ทั้งที่ไม่เคยได้พักจริงๆ คุณเรียนรู้ได้รวดเร็วว่า ถ้าคุณพูดความรู้สึกทั้งหมดออกไป คนอื่นจะรับมันไม่ไหว และคิดว่าคุณคิดไปเองคนเดียว พวกเขาไม่ได้คิดอะไรแบบนั้น คุณเลยเลือกเงียบ เพราะคุณรู้ว่า คุณสัมผัสความรู้สึกในเบื้องลึกของหัวใจคนอื่นได้ เพียงแต่พวกเขาไม่ยอมรับมันออกมาดังๆ มีนมักสับสนว่า อะไรคือความรู้สึกของตัวเอง และอะไรคือของคนอื่น คุณหลอมรวมกับคนรัก จนลืมว่าตัวคุณอยู่ตรงไหน คุณช่วยเยียวยา จนลืมถามว่า ใครจะเยียวยาคุณ คุณให้อภัยก่อนที่แผลจะสมาน และคุณจากไป โดยไม่เคยแน่ใจว่าคุณกำลังหนี หรือแค่ไม่ไหวแล้วจริงๆ ในความรัก มีนไม่ต้องการอะไรมากมาย คุณไม่ได้ต้องการคำสัญญาใหญ่โต หรือโครงสร้างที่ซับซ้อน คุณต้องการแค่ พื้นที่ที่หัวใจจะไม่ต้องป้องกันตัวเอง คุณรักแบบละลายตัวเองทิ้ง รักแบบไม่มีเส้นแบ่ง รักแบบยอมเจ็บ ถ้ามันทำให้คนที่คุณรักไม่ต้องเจ็บ แต่บ่อยครั้ง คุณรักคนที่รับความลึกของคุณไม่ไหว และสุดท้าย คุณก็เป็นคนเดียวที่จมน้ำ ในขณะที่อีกคน ยังยืนอยู่ริมฝั่ง มีนไม่ได้หนีโลก คุณแค่รู้สึกกับมันมากเกินไป โลกเสียงดังเกินไป รุนแรงเกินไป หมุนเร็วเกินไป สำหรับหัวใจแบบคุณ คุณเลยต้องถอย ไม่ใช่เพื่อหายไปไหน แต่เพื่อรักษาตัวเอง ให้มีเวลาพักใจ จากความวุ่นวายจากโลกภายนอก และถ้าวันหนึ่ง คุณรู้สึกว่า คุณเหนื่อย เหนื่อยแบบที่ไม่รู้จะอธิบายยังไง เหนื่อยแบบที่ไม่มีเหตุผลชัดเจน ขอให้คุณรู้ไว้ว่า คุณไม่ได้กำลังแหลกสลาย คุณแค่รับมาเยอะเกินไป โดยไม่มีใครสอนวิธีวางมันลง ราศีมีน ไม่ได้เกิดมาเพื่อแบกโลก แต่เพราะคุณรัก คุณเลยทำแบบนั้นโดยไม่รู้ตัว และบางที สิ่งที่หัวใจคุณต้องการมากที่สุด อาจไม่ใช่การเข้าใจเพิ่มอีกนิดหน่อย แต่อาจเป็นการอนุญาตให้ตัวเอง ไม่ต้องรู้สึกแทนใครเลย สักพักใหญ่ๆ การเยียวยาของราศีมีน ไม่ได้เริ่มจากการเข้าใจให้มากขึ้น แต่เริ่มจากการแยกให้ออกว่าอะไรที่ไม่ใช่ของคุณ มีนต้องฝึกถามตัวเองเบาๆว่า ความรู้สึกนี้เป็นของฉันจริงไหม หรือเป็นสิ่งที่ฉันรับมาจากใครบางคน จากบรรยากาศ จากโลก คุณไม่จำเป็นต้องแก้ทุกอารมณ์ที่เข้ามา บางอย่างแค่ต้องถูกคืนกลับไปอย่างอ่อนโยน เพราะไม่ใช่ทุกความเศร้าที่ผ่านหัวใจคุณ คือภาระที่คุณต้องแบกต่อไป หัวใจของมีนจะฟื้นได้ เมื่อคุณยอมให้ตัวเอง มีพื้นที่ปลอดภัยที่ไม่ต้องรู้สึกแทนใคร ไม่ใช่การหนีโลก แต่คือการเลือกช่วงเวลาที่คุณไม่ต้องเป็นที่พึ่งของใคร ไม่ต้องเข้าใจใคร ไม่ต้องเยียวยาใคร แค่ได้อยู่กับเสียงลมหายใจของตัวเอง กับดนตรีเบาๆ กับน้ำ กับความเงียบ กับการร้องไห้โดยไม่ต้องอธิบายเหตุผล ที่ตรงนั้นเอง คือที่ที่หัวใจคุณ เริ่มกลับมาเป็นของคุณอีกครั้งหนึ่ง และสุดท้าย มีนจะหลุดออกจากอารมณ์ที่ครุ่นคิดมากเกินไปได้ เมื่อคุณอนุญาตให้ตัวเอง รู้สึกโดยไม่ต้องแปลความหมาย คุณไม่จำเป็นต้องเข้าใจทุกความรู้สึก ไม่จำเป็นต้องหาคำอธิบายให้ทุกหยดน้ำตา บางอารมณ์ไม่ได้ต้องการเหตุผล มันแค่ต้องการการรับฟังจากตัวคุณเอง เมื่อคุณหยุดพยายามแก้ หยุดพยายามเยียวยา และแค่นั่งอยู่กับมันอย่างอ่อนโยน ความรู้สึกจะค่อยๆคลี่คลายเอง เหมือนคลื่นที่สงบลง เมื่อไม่มีใครพยายามฝืนมันอีกต่อไป ถ้ากุมสอนให้เราคิด มีนสอนให้เรารู้สึก ถ้ากุมพาเราออกจากกรอบ มีนพาเรากลับเข้าหาหัวใจ และถ้าคุณกำลังฟังตอนนี้ พร้อมน้ำหนักบางอย่างในอก ที่ไม่รู้ว่าเป็นของใคร ขอให้คุณรู้ว่า คุณไม่ได้โดดเดี่ยว คุณแค่เป็นหนึ่งในไม่กี่คน ที่หัวใจยังเปิดอยู่ในโลกที่ปิดลงเรื่อยๆ ถ้ามีนสอนเราว่า การรู้สึกไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่คือความกล้าหาญในโลกที่ไม่อยากรับฟังเสียงของหัวใจ บทถัดไป จักรวาลจะไม่ขอให้คุณรับอะไรเพิ่มอีกแล้ว แต่จะถามคุณว่า คุณยังมีแรงจะลุกขึ้นไหม หลังจากที่คุณรู้สึกมามากพอ หลังจากที่คุณแบก หลังจากที่คุณเงียบ หลังจากที่คุณละลายตัวเองจนแทบไม่เหลือรูปทรง พลังถัดไปไม่ใช่ความเข้าใจ ไม่ใช่การให้อภัย ไม่ใช่การอยู่กับความรู้สึกอีกต่อไป แต่คือการลงมือ การเลือกตัวเอง การพูดว่าพอแล้วกับสิ่งที่เผาคุณช้าๆ ราศีเมษจะไม่ถามว่าคุณเจ็บแค่ไหน แต่จะจับมือคุณขึ้นมาแล้วพูดว่า งั้นลุกขึ้นมาเปลี่ยนมัน จากหัวใจที่เปิด สู่หัวใจที่กล้า จากการรู้สึก สู่การเริ่มต้นใหม่ กดติดตาม OracleBytes เพื่อพบกับพลังของไฟในตัวตนชาวราศีเมษในคลิปต่อไป